เอาละฮะสวัสดีอีกครั้งครับโฟร์ทครับ
สวัสดีครับพี่
ครับอ่ะเดี๋ยวเชิญตรงนี้นะ โอเค วันนี้แน่นอนพี่วีต้องถามเลยว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้
โหดีใจมากครับ ตอนแรกดีใจก่อนว่าคนมาเยอะมากครับ
ใช่
ใช่ แล้วก็ตื่นเต้นมาก
<laughs>
อ่าเป็นงานเดี่ยวครั้งแรกครับ ใช่
ทราบแล้วเหมือนกันอ่ะก่อนอื่น วันนี้เนี่ยเราอยู่ในสยามพารากอนเนาะมีแฟนคลับมีคุณหนูมากันเยอะแหละ แต่ว่าเราก็จะมีเพื่อนๆที่มาเดินช้อปปิ้งกันในวันหยุดของเขา อยากให้ทักทายแล้วก็แนะนำตัวเองกับเพื่อนๆในวันนี้ก่อนครับ
ครับผม สวัสดีนะครับอ่า สวัสดีครับ ผมโฟร์ท ณัฐวรรธน์นะครับเผื่อใครไม่รู้จักนะครับผม อ่า อ่า
โอเค โอเค นะฮะ อ่ะ ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องเมื่อกี้กัน โฟร์ทมีบอกแล้ว พี่บีเห็นในทวิตเตอร์แล้ว คุณหนูเนี่ยเขาส่งกำลังใจให้โฟร์ทเยอะมาก เพราะว่าวันนี้โฟร์ทบินเดี่ยวเป็นครั้งแรก
ใช่ครับผม
บินเดี่ยวอย่างเป็นทางการอ่ะ แบบได้มาเจอทุกๆคนเป็นครั้งแรกอ่ะ
ครับ
มันตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ ปกติจะมีเพื่อนเพื่อนมาอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอ้ยอยาก
แต่ว่าวันนี้
เมื่อกี้พี่พีก็อยากโอยด้วย แต่ว่าบทบาทเราคือพิธีกรมันก็โอยตามแฟนคลับไม่ได้อ่ะโอเค
ใช่แต่ว่าวันนี้มาเดี่ยว แต่ว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่รู้สึกดีมากๆครับได้ใช่ใช่
และทุกคนก็ต้องเน้นย้ำนะว่าทุกคนให้ความร่วมมือกับทีมงานพวกเราเมื่อกี้พี่วีชมกับทีมงานอยู่หลังข้างหลัง
ครับ
ผมว่าแฟนคลับของโฟร์ทนี่ปรบมือให้ตัวเองก่อนพวกคุณน่ารักมากวันนี้ เอาล่ะกลับมาที่งานของเราครับพี่วีเห็นแล้วล่ะตอนโฟร์ทมาถึงเดินซะทั่วเลยเนาะ
อ๋อ
เก็บภาพบ้างดูผลิตภัณฑ์ดู beauty item บ้างใช่ไหมเพราะฉะนั้นงานของเราเนี่ยใน
อ๋อใช่ ครับ
NARS Foundation Your Way ได้เห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วช้อปปิ้งไปบ้างหรือยัง
ช้อปปิ้งไปบ้างหรือยังเล็ง
<laughs> ป้ายยาหน่อย
เล็งไว้แล้วครับ
เล็งมาแล้วนะ
ใช่ครับผม เพราะว่าต้องแต่งหน้าทุกวันนะครับ ใช่ช่างแต่งหน้าก็บอกมีแนะนำครับใช่ช่างแต่งหน้า
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็น must have item ของตัวโฟร์ทแล้วก็อีกหลายๆคนที่วันนี้คุณมาสัมผัสกันน่าจะชื่นชอบเนาะ
ใช่ครับ
นะครับงานของเรานะครับ NARS Foundation Your Way วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม พาคนที่คุณรักหรือว่าคุณตามหา item พวกรองพื้นเนาะแล้วก็แป้งตัวไหนอยู่ ยังไงก็เจอที่นี่
ใช่เห็นมีพี่ makeup artist ใช่ไหมครับ คอยแนะนำอยู่อะไรเงี้ย
ใช่
ถ้าใครยังไม่มีความรู้ก็สามารถมาได้นะฮะ
แล้วอย่างเงี้ย ไม่ว่าเพื่อนๆนะครับแฟนๆจะเป็นเฉดสีไหนผิวสีไหนก็ตามสบายใจได้เพราะว่าโฟร์ทรู้หรือเปล่าว่าเขาเนี่ยมีเฉดสีให้เลือกถึง ยี่สิบสาม เฉดสี
ยี่สิบสามเฉดสี โห มากกว่าสีแบบสีรุ้งอีก
ใช่เยอะมากยังไงก็ต้องโดนสีของคุณแน่ๆถูกต้องถึงได้เรียกว่า
ต้องโดน โดน
NARS Foundation Your Way นะครับทีนี้วิธีการเลือกก็อาจจะมีเทคนิคอื่นๆด้วยโฟร์ทว่าไหมวิธีการเลือกผลิตภัณฑ์ Beauty Item อาจจะไม่ใช่แค่สีอย่างเดียวไง
อ่าครับ
เออจะเป็นความต้องการของตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเชิญผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ
เออมาให้ข้อมูลกับโฟร์ทแล้วก็ทุกๆคนหน่อยดีไหม
ได้เลยครับผม
เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับทุกคนครับขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับ Training Manager NARS Cosmetics คุณทีสุภชัชทวีสินครับ สวัสดีครับเชิญโฟร์ทกับพี่ทีนั่งได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ <laughs> น่ารักจริงๆนะฮะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเอ้า <laughs> ไม่
อ๋อชมแฟนคลับ
ชมแฟนคลับแต่ชมโฟร์ทด้วยชมโฟร์ทด้วย
โอเค โอ้ยขอบคุณครับ
โฟร์ทครับก่อนที่เราจะคุยกับพี่ทีและให้พี่ทีช่วยแนะนำเนาะแน่นอนอย่างที่เมื่อกี้บอกไปมันต้องขึ้นอยู่ความต้องการของเราก่อนเนาะพี่ทีเนาะ
ใช่แล้วครับ เวลาที่เราเลือกรองพื้นเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่เนื้อผลิตภัณฑ์เนาะเราอาจจะต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเฮ้ยเราอยากได้ผิวแบบไหน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยน้องโฟร์ทครับปกติเวลาแต่งหน้ามี makeup look เนี่ย look ไหนคือ character ของโฟร์ทโฟร์ทชอบแบบไหน
character ครับ ปกติอ่าแล้วแต่งานครับ บางงานว่าจะแต่งหนักแต่งเบาอะไรเงี้ย แต่ว่า เนื่องจากเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่ hot บวกกับผมเนี่ยเป็นคนที่ hot
อ่า
หยอกหยอกหยอก อ่าอากาศร้อนเนี่ยผมว่าคิดว่าที่เหมาะกับผมน่าจะเป็นรองพื้นแบบ
อ่ะ
matte นะครับใช่เพราะว่ามันติดทนนานใช่ไหมครับพี่
อ่ะ ใช่ ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วเหมาะมากๆถ้าสำหรับแบบอากาศร้อนๆอย่างนี้เนาะใน บ้านเราอ่ะก็ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าอากาศบ้านเราอ่ะเนี่ยมันมีแค่ร้อนกับร้อนมาก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้รองพื้นนะครับรองพื้น matte เนี่ยจะสามารถติดอยู่บนผิวของเราได้นานกว่าแล้วก็ทนสภาพอากาศที่มีความร้อนชื้นแบบบ้านเราเนี่ยได้ดีมากขึ้น ปกติโฟร์ทเวลาไปทำงานนะครับโฟร์ทแต่งหน้าแล้วก็ มี makeup อยู่บนผิวเนี่ยนานสุดเลยกี่ชั่วโมง
โอ้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เดี๋ยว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  เอ่อ
ก็คือ
ยังไงนะ
แต่งแต่งหน้าประมาณหกโมงเช้าใช่ไหม
หกโมงเช้า
ถ่ายละครทั้งวันเสร็จกลับบ้าน
กลับบ้าน
ไปทำงาน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวลองหยอกหยอก
อ๋อหลอกนะ
อ่าก็จะประมาณเนี่ยครับเยอะมาก
ใช่เพราะเวลาเวลาถ่ายละครก็คือนัดกองเช้ามากก็คือหกโมงกว่าจะเสร็จก็คือแบบโอ้โหสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ต้องอยากได้รองพื้นที่แบบติดทนหน่อยถูกไหม
ใช่แล้วครับ
แล้วก็เวลาถ่าย outdoor อย่างเงี้ยมันคือแบบที่สุด
ครับพี่ทีช่วยแนะนำผมหน่อยครับ
เนาะ ก็คือจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เราใช้รองพื้นผิว matte นะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าใช้ผิว matte เนี่ย แล้วให้ติดทนก็อยากจะได้รองพื้นที่แบบเนื้อแบบหนาหน่อยหรือว่าปกปิดแบบเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วอะครับเวลาที่อยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนเนี่ยรองพื้นที่หนาเกินไปหรือว่าเนื้อที่หนักจนเกินไปอะครับจะทำให้หน้าของเราเนี่ยละลายได้ง่ายระหว่างวัน
อ่าฮะ
อ่า
ไออาการหน้าละลายระหว่างวันเนี่ยเขาเรียกว่าเยิ้มได้ไหมพี่ที
ถูกต้อง
เฮ้ยผมต้องผมพิศัพท์เขาเรียกว่าหน้าสังขยา
หน้าหยาอ่าเรื่องอะไร
ใช่ไหม
แป๊บนึงนะโบ๊ทแป๊บนึงนะคำศัพท์เนี้ยพี่วีจะได้ยินแต่ไม่ใช่ในหมู่มวลเพื่อนผู้ชายน่าจะเป็นพี่ๆช่างแต่งหน้าที่เราได้ยินมาใช่ไหม
ใช่ครับคอยสอนคอยสอนผมอยู่ครับ
หน้าหยาอย่างเงี้ยใช่ไหม
หน้าหยาใช่เพราะฉะนั้น
เฮ้ยหน้าสังขยา
เออ เพราะฉะนั้นก็คือเราเราจะน่าจะไม่สังขยาก็คือจะแนะนำก็คือให้ใช้รองพื้นผิว matte ยังไงอากาศร้อนนะครับก็คือให้ใช้ผิว matte เป็น base เอาไว้ก่อนแต่พยายามเลือกรองพื้น matte ที่ ติดทนเนื้อบางเบาและที่สำคัญนะครับก็คือเวลาลงไปกับผิวแล้วต้องแนบไปกับผิวเพราะว่าเวลาอากาศที่ร้อนมันเป็นเรื่องปกติที่ผิวเราอาจจะมีเหงื่อมีอะไรบ้างแต่รองพื้นที่บางเบาแล้วก็ปกปิดแล้วก็ติดทนเนี่ยจะติดอยู่กับผิวเราแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า
อืมทีนี้เนี่ยก็จะต้อง make up ขึ้นมาบ่อยไหมฮะนานๆทีไหมหรือว่ายังไงสำหรับรองพื้นเมื่อเราลงไปเรียบร้อยแล้วในแต่ละวันระหว่างวันอย่างอย่างที่โฟร์ทเขาบอกว่าแต่งตั้งแต่หกโมงเช้าบางทีเลิกกองสี่ทุ่มอย่างเงี้ย
อ่าต้องถามโฟร์ทดีกว่าว่าเวลาพอแบบแต่งไปนานๆอ่าผ่านไปแบบ หกเจ็ด ชั่วโมงรู้สึกยังไงบ้างบนผิว
เอ่อก็จะมีให้พี่ช่างแต่งหน้าครับคอย touch up อะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะจางลงครับ
อ่าเป็นเรื่องปกติอันนี้คือเป็นเรื่อง Modern Matte ก็คือความ matte แบบใหม่จาก NARS ของเราตัดความเชื่อเดิมๆว่า matte จะต้องแห้งแป้ง
อืม
ออกไปเลยครับนาเรานำเสนอความเป็นผิวแบบ Modern Matte คือ matte ที่ดูบางเบา แนบกลืนไปกับผิว แล้วก็มาพร้อมกับการติดทนยาวนานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขาว
ที่สำคัญยังไม่หมดแค่นั้น อย่างที่พี่บอกไปว่าความชุ่มชื้นบนผิวเป็นเรื่องที่สำคัญเวลาที่เราใช้รองพื้น matte อย่างที่โฟร์ทบอกว่าพอใช้ไป หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงหน้าเราจะเริ่มเปลี่ยนสีหรือคล้ำลงหรือจะรู้สึกแห้งอย่างเงี้ยนะครับ NARS ก็จะมีเทคโนโลยีนะครับก็คือที่เรียกว่า Hydro Matte Balancing Complex อยู่ในนั้น ซึ่งจะเป็นตัวช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเรา แล้วก็ balance ความชุ่มชื้นระหว่างผิวเรา แล้วก็รองพื้นระหว่างวัน ตัวนี้แหละครับทำให้ผิวเราชุ่มชื้น รองพื้นดูเป็นผิว แล้วก็ไม่เปลี่ยนสีระหว่างวัน
อยากไปลองเลยตอนนี้อยากจะรู้มากๆได้ยินมาแต่ยังวีไม่ได้ลองสัมผัสนะผมว่าตอนแรกเนี่ยพอลงไปเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเนื้อครีมนั่นแหละแต่ใช้ไปใช้ไปตัว
ใช่
soft matte ตัวเนี้ยจะกลายเป็นแบบว่ามีความแป้งๆขึ้นมามีความ
ถูกต้องเลยครับ
matte ขึ้นมาเดี๋ยวต้องไปลอง
เป็นไปได้ยังไงครับพี่
ไม่ได้ยังไง
อันนี้เป็น
นวัตกรรมของนาง
นวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีจากทางเรานะครับ ที่เมื่อลงไปบนผิวตอนแรกเนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบ liquid แต่เมื่อเราปาดนะครับ ทีบอกเลยว่านับ หนึ่ง สอง สาม จะหายกลายไปบนผิว เหมือนเราใช้แป้งสวยๆ เป็นรองพื้นที่เนื้อบางเบาได้เหมือนแป้งไปอยู่บนผิวเลย
นี่เลยนะโฟร์ทได้ยินว่าทาง NARS เนี่ยส่งไปให้โฟร์ทได้ลองแล้วด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออหลังจากได้ลองแล้วเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ดีมากครับ ให้พี่ช่างแต่งหน้าใช้ให้ครับใช่
อ่าฮะ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร แป้งตลับเหรอครับ หรือว่า
อ่าใช่ครับผม Soft Matte อ่า Perfecting Powder ครับผม
อ๋อ ใช่ครับ Soft Matte Perfecting Powder
ใช่จะมาคู่กันกับรองพื้นนะครับ
Powder
ซึ่งความพิเศษอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งความพิเศษเนาะตะกี้รองพื้นเราพิเศษแล้วพอลงไปเสร็จแล้วปุ๊บจะเซ็ตตัวแล้วก็เหมือนกับมีแป้งอยู่บนใบหน้าถ้าใครอยากจะได้ผิวที่
อืม
perfect มากยิ่งขึ้น เราสามารถใช้แป้ง Soft Matte Perfecting Powder ตัวนี้เนี่ยเซตลงไปอีกทีหนึ่งซึ่งเขาอะเป็น press powder ไม่มีส่วนผสมของรองพื้น แต่ทุกคนทราบไหมครับว่าประสิทธิภาพของเขาสามารถทำได้ดีเทียบเท่ากับแป้งผสมรองพื้นเลย
ต้องมาสัมผัสกันให้ได้ที่นี่เลยครับ NARS Foundation Your Way นะครับผมซึ่งจะมีจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม
ใช่
นะครับยังไงแวะมากันให้ได้ผลิตภัณฑ์เรามีให้ลองครบทุก beauty item เลยนะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยอันนี้สำคัญนะครับอ่ะทีนี้สุดท้ายอยากให้พี่ทีเนี่ยฝากอะไรถึงคนที่เดี๋ยวเขาจะเข้ามาสัมผัสกับ beauty item ในงานของ NARS ของเรากันละอยากจะฝากอะไรถึงเขาอีกบ้างครับเชิญเลยครับพี่ที
ครับผมที่อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับให้เข้ามาสัมผัสที่ NARS ของเราในช่วงนี้นะครับ หนึ่งถึงเจ็ด หรือจริงๆแล้วหลังจากนี้ก็จะมีที่เคาน์เตอร์ของเราทั่วไปได้เลยเนาะอยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสว่าผลิตภัณฑ์ Complexion ของเราไม่ว่าจะเป็น Soft Matte Complete Foundation ที่ทีได้คุยไปตะกี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ
เดาเดาได้ไหมแป้งนางฟ้าเคยได้ยินป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
แป้งนางฟ้าใช่
เคยได้ยินแป้งนางฟ้าป่ะโฟร์ท
นะครับ
เคยครับ
ดังมากนะ
บินบินได้ไหมครับ
ใช่
หยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่น
แป้งนางฟ้าที่เป็นต้นกำเนิดของ Light Reflecting Foundation ที่มีเทคโนโลยีพิเศษที่จะสามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยสะท้อนแสงแล้วก็สวยได้ในทุกสภาพแสง
อ่า
ได้ยินว่าโซเอาไปแล้วไม่ใช่หรอ
เอ้า
พิเศษสำหรับงานนี้เท่านั้นไม่ใช่แค่เขากลับมา
โอ้โห
แต่เขายังกลับมาพร้อมสีใหม่ที่พร้อมให้ทุกคนในงานนี้ได้ลองสัมผัส
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับงานในวันนี้ของเราหลังจากจบช่วงนี้ไปแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวทุกคนสามารถเข้ามาสัมผัสกันได้เลยนะครับกับ NARS Foundation Your Way ครับผมเอาละครับทุกคนครับต้องขอบคุณพิธีมากๆดังนั้นครับขอเสียงปรบมือแรงให้กับพิธีสุภชัชทวีสิน Training Manager NARS Cosmetics ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพิธีมากครับ ไหนโฟร์ทลองทำท่าแป้งนางฟ้าอีกทีได้ไหมเมื่อกี้เห็นอยู่
<laughs> ได้ครับ
ทำก็เขินเหมือนกันนะ
ครับผม
อ่ะคุยเล่นกันนิดนึงคุยเล่นกันนิดนึงคือพี่วีอ่ะเคยเห็นโฟร์ทในแต่ละงานแต่ละงานพี่วีเห็นคนที่รักโฟร์ทมาตลอดแต่วันนี้พี่วีเห็นกับตาและเห็นว่ามากันเยอะมากอยากรู้จังเลยว่า เรารู้สึกว่าได้รับความรักจากแฟนคลับแล้วรู้สึกว่าแบบเราประสบความสำเร็จแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับประสบความสำเร็จตั้งแต่ได้เล่นซีรีส์แล้วครับความฝันผมคือแบบอยากเล่นซีรีส์อยากร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับสำหรับผมแต่ว่าไม่คิดว่าจะมีคนรักอะไรเยอะขนาดนี้ครับผมก็ขอบคุณขอบคุณมากครับผมมาก
อืม อ่า เยี่ยมมากนะอ่ะอีกนิดนึงได้ยินว่าเร็วๆนี้ป้าที่เราจะต้องบินไปที่ญี่ปุ่นพร้อมกับเพื่อนๆเพื่อไปจัดแฟนมีต
โอ้ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับพี่ซีพี่พี่ทีไม่ใช่พี่ที
พี่วี
พี่วี
ครับผม
ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับครับไม่เป็นไรอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราบินไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่น
ครับ ใช่ครับ
เออแล้วจะมีความพิเศษอะไรที่นั่นบ้างตอนนี้เราต้องมีการซ้อมมีการเวิร์กช็อปอะไรไหม
ใช่ครับมีเพื่อนๆไปซ้อมร้องเพลงนะครับแล้วก็ซ้อมการแสดงครับ
อือฮึ
ใช่แล้วก็เตรียมตัวเตรียมตัวภาษาญี่ปุ่นสำหรับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ให้บ้างยัง
นิดหน่อยไอซ์ดุอ่าแปลว่าฉันรักคุณ
อ๋ออ่ะแล้วก็พอบินไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นน่ะไม่รู้ว่าคุณหนูทั้งหลายฮะคุณอยากจะเห็นคอนเทนต์อะไร ส่งตรงจากญี่ปุ่นบ้างหรือเปล่าเช่น vlog
อ่า
อยากเห็น vlog อยากเห็นคอนเทนต์จากญี่ปุ่นไหม อยากปะ ถ้าเสียงเบาอาจจะไม่เกิดคอนเทนต์นั้นก็ได้นะ <laughs> โค้ชว่าไงอ่ะ
อ๋อหมายถึง YouTube เหรอครับ
มีโอกาสไหม อืม
น่าสนใจครับ
น่าสนใจ
ผมทำเลยทำ YouTube เดี๋ยว vlog กับเพื่อนๆไปเที่ยวญี่ปุ่น
เออ เออ
อ่า
เก็บหน่อยเก็บบรรยากาศหน่อยเดินทางแล้วบินแล้วไปทานอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับเดี๋ยว
จะมีลุ้นไหม
รอดูเลยครับ
รอดูนะ
ใช่ครับผม
ตามกันนะครับแล้วก็เห็นตรงนั้นป่ะ อ่านอ่านอ่านอะไรให้ฟังหน่อยดิ
อ๋อ โฟร์ทเอาหน้าม้าลงพี่จะโกนคิ้ว อันนี้ถืออันนี้ถือว่าหน้าม้าหรือเปล่า
คืออะไร อันนี้ยังถือก็ถือว่าเป็นหน้าม้านะ หน้าม้าเนาะ เริ่มเลยไหมโกนคิ้วเลยไหม
โอ้โห เดี๋ยวนะพี่สี่เต้นมองนานๆพี่จะบวช
เออยืนตรงนี้ยืนตรงนี้หน่อยตรงกลาง
เอาเลยครับ
เดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้ อยากดูไหมทุกคน พี่วีก็บังเอิญมาร้องเพลงนี้ได้ซะด้วยดิโฟร์ท เอายัง
จะพยายามครับ
โอเค <coughs> ทุกคนช่วยวีร้องนะฮะ ทุกคนช่วยวีร้องนะ เอายังสามสองหนึ่งมองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ มองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ มองนานๆ คนสวยต้อง
เอาแค่นี้ดีกว่า โอ้โหทั้งห้างเลยครับมองผมอยู่
เออทันป่ะทันป่ะ อะไรนะ เออ เอาอีกที
โอ้โห ตายแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมต้องเอาอีกทีเมื่อกี้พี่วียืนบังใช่ไหมเมื่อกี้พี่วียืนบังใช่ไหม
มาเพลงมา
มองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ
เออเออเออ
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
พอแล้วครับผมไม่ไหวแล้วผมหน้าแดงหมดเลย
ท่านี้แกะอะไร โอ้ยนี่เขาก็สองรอบแล้วคุณอีกนิดนึงเสียค่าลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูใน Twitter Hashtag
แฮชแท็กคือ
NARSWITHFOURTH
เออ ไปดู
NARS Thailand อ่า
ถูกต้องครับโฟร์ทครับ แกะเองมาท่านี้หรือว่ามีใครช่วยแกะท่า
อ่าคุณเจมินายครับ
อ๋อเขาช่วยแกะท่าให้
ใช่ครับผมแต่ว่าผมไม่อยากเต้นตามเขาไปเป็น
อ๋อ
เพราะว่ามันจะแปลกไปครับ
อ๋อ <laughs> ในงานของเราวันนี้เนี่ยเรามี beauty item เยอะมาก ถ้าสมมติว่าให้น้องโฟร์ทนะ เปรียบเทียบคุณหนูของโฟร์ทเนี่ยเป็น beauty item สักหนึ่งชิ้น คิดว่าจะเป็นชิ้นไหน
คิดว่าจะเป็นชิ้นไหน
ใช่
แป้งกับรองพื้นครับ
แป้งกับรองพื้น
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้ โอ้โหเฉียบ
เฉียวไหม
แต่ว่าเมื่อกี้แอบแห้ง
เสียงดังชิ่งเลยเมื่อกี้ผมผมอยู่มันขาดไม่ได้
ใช่ครับ
มันต้องมีมันเป็นแบบว่าอยู่บนอยู่บนแบบอยู่บนหน้าของเราเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเคนะครับอ่ะฝากอะไรถึงแฟนๆของเราหน่อยฝากถึงเพื่อนๆที่อาจจะมาดูกันดูเห็นภาพตอนนี้แล้วก็อยากจะมางาน
ใช่
NARS Foundation Your Way ครับเชิญครับโฟร์ทครับ
ครับก็ฝากทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ทางบ้านกำลังดูไลฟ์อยู่หรือว่าอะไรอยู่นะครับก็ฝากนาด้วยนะครับรับรองว่ามีสินค้าที่มีคุณภาพมากถ้าสมมติใครไม่มีความรู้เรื่องการแต่งหน้าครับก็มาตรงนี้ได้เดี๋ยวมีพี่ Makeup Artist นะครับคอยแนะนำช่วยเหลือนะครับ
เจอกันนะครับที่แฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่งสยามพารากอนนะครับถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมกับ NARS Foundation Your Way ใครว่าเมื่อกี้น้องเก่งมากส่งเสียงหน่อยฮะ